ห้องรับรองของออฟฟิศตกแต่งเรียบง่าย แต่ดูดี ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อย มีชุดโซฟาหนานุ่ม และโต๊ะวางเครื่องดื่มครบครัน พวกเขาทั้งสามนั่งลงเงียบๆ ต่างก็เก็บความคิดของตนไว้ในใจ ไม่นานนัก เสียงประตูเปิดออก พร้อมกับร่างของหญิงวัย50ต้นๆ เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น
สวัสดีค่ะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ ดิฉันพรรณีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวพราว จากบริษัทธาราธรพรอเพอร์ตี้ ที่ได้สิทธิ์ครอบครองที่ดินบ้านเก่าของคุณหญิงนภาค่ะ ส่วนนี้คือคุณนาวิน และคุณตอง ผู้ช่วยของดิฉันค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะ
หลังจากทุกคนนั่งลงเรียบร้อย แพรวพราวเริ่มเข้าประเด็นอย่างสุภาพ
ดิฉันขอเข้าเรื่องเลยนะคะ คุณพนี พอจะทราบเรื่องของคุณหญิงนภาบ้างไหมคะ?